ครับก็สวัสดีเพื่อนๆ FC เหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยครับคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปทำการปรับตั้งวาล์ว ของ ยามาฮ่าตระกูลสปาร์คนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็น สปาร์ค ไล่มาตั้งแต่เฟสนั่นแหละนะครับเฟสเรนโบว์สปาร์ค R สปาร์ค Z สปาร์ค X สปาร์ค RX นะครับยาวมาจนถึง นะครับ สปาร์คนาโนแล้วก็ยามาฮ่า X1 110 cc นะครับเพื่อนๆนะครับก็ นะครับจะตั้งวาล์วกันอยู่ที่นะครับเท่าไหร่นะครับใช้มาร์กไหนในการปรับตั้งวาล์วเดี๋ยวคลิปนี้เรามาคุยกันเรื่องนี้นะครับเพื่อนๆก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆในขณะที่เราจะทำการปรับตั้งวาล์วนั้นนะครับเพื่อนๆก็ คำแนะนำก็คือให้เพื่อนๆปรับตั้งวาล์วในขณะที่อุณหภูมิเครื่องอยู่ใน ค่ามาตรฐานหรือว่าปกตินั่นแหละนะครับค่ามาตรฐานก็คือ ก็จะเรียกว่าค่าอุณหภูมิปกติที่ อยู่ณปัจจุบันนั่นแหละนะครับเพื่อนๆก็คือเครื่องเย็นว่าง่ายๆเอาเครื่องเย็นแล้วกันนะครับเพื่อนๆ นะครับ ถ้าหากเราไปปรับตั้งในขณะที่เครื่องยนต์ร้อนนะครับเพื่อนๆ ค่า ความชิดความห่างของวาล์วเหล็กมันขยายตัวนะครับเพื่อนค่าการปรับตั้งมันจะเพี้ยนนะครับเพี้ยนเยอะด้วยนะครับเพื่อนๆดังนั้นก็นะครับถ้ารถมาร้อนๆก็พยายามเอาพัดลมเป่าให้ เครื่องยนต์มันเย็นลงไปก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับ ทีนี้นะครับ ทำไมนะครับเพื่อนๆเราพูดถึงว่าทำไมถึงต้องมีการปรับตั้งวาล์วนะครับเพื่อนๆนะครับ สาเหตุที่เราจะต้องทำการปรับตั้งวาล์วนะครับเพื่อนๆนะครับ หนึ่งละนะครับ รถมันมีการใช้งานมานานนะครับเหล็กมันกระแทกกันนะครับเหล็กมันเสียดสีกันนะครับ ถ้าบ่าวาล์วมันกระแทกกันเยอะนะครับเพื่อนๆนะครับไอ้บ่าวาล์วกับใบวาล์วมันจะสึกนะครับพอบ่าวาล์วใบวาล์วมันสึกนะครับวาล์วมันก็จะถอยหลังออกมาชิดกันกับกระเดื่องวาล์วนะครับเพื่อนๆนะครับวาล์วมันก็จะถอยหลังออกมาชิดกันกับกระเดื่องวาล์วนะครับทีนี้ มันก็จะกลายเป็นรถวาล์วกดวาล์วยันบางครั้งบางทีเราขับไปร้อนๆนะครับวาล์วมันชิดกันอยู่นะครับวาล์วมันชิดกันอยู่งี้นะครับ พอเราขับไปร้อนๆมันขยายตัวมายันกันนะครับ กลายเป็นเครื่องไม่มีกำลังอัดเครื่องยนต์ดับตอนร้อนก็เป็นไปได้นะครับเพื่อนๆรวมไปถึงนะครับ ไส้กรองอากาศนะครับเพื่อนๆบางครั้งบางทีเราไป ใส่ของเทียมมาเปิดกรองมานะครับยาง ID ยางปากคาบูมันขาดนะครับเพื่อนๆ ฝุ่นที่วิ่งเข้าไปนะครับมันจะไปทำความเสียหายให้กับบ่าวาล์วบ่าวาล์วมันจะสึกหรอเร็วนะครับเพื่อนๆนะครับเราก็เลยจำเป็นต้องมีการปรับตั้งวาล์วนะครับเพื่อให้ นะครับ เวลาจังหวะที่เครื่องยนต์มันอัดอากาศขึ้นมาให้วาล์วมันปิดสนิทวาล์วไม่รั่วนะครับ พอวาล์วไม่รั่ว นะครับ การอัดอากาศได้สมบูรณ์นะครับ การเผาไหม้มันก็จะสมบูรณ์ควันมันก็จะไม่ดำด้วยนะครับ การอัดอากาศการจุดระเบิดที่สมบูรณ์มันย่อมต้องส่งผลต่อความประหยัดน้ำมันด้วยนะครับเพื่อนๆทีนี้อีกประเด็นหนึ่งนะครับเพื่อนๆรถมีการใช้งานมานานนะครับขี้เขม่าบางทีมันไปติดอยู่กับใบวาล์วบ่าวาล์วไอเสียนะครับ มันไปติดอยู่กับบ่าวาล์วหรือใบวาล์วไอเสีย นะครับ มันก็ ทำให้นะครับ วาล์วมันถอยเข้าไปข้างในใบวาล์วมันถอยเข้าไปข้างใน มันก็จะเกิดกลายเป็นวาล์วไอเสียมันห่าง นะครับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่ามีขี้เขม่าไปกั้นไว้ระหว่างใบวาล์วกับ บ่าวาล์วนะครับเพื่อนๆนะครับ มันก็จะกลายเป็นวาล์วห่างนะครับ ดังนั้นเราจะต้องทำการปรับตั้งให้วาล์วมันชิดนะครับ เพื่อไม่ให้มีเสียงดัง แล้วก็เพื่อการคายไอเสียได้อย่างรวดเร็วนะครับเพื่อนๆไม่ให้ไอเสียมันตกค้างอยู่ในห้องเผาไหม้เยอะนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ ถ้าไอเสียมันค้างอยู่ในห้องเผาไหม้เยอะมันคายออกไม่ทันบางที มันก็อาจจะทำให้ เครื่องยนต์มันร้อนนะครับ รวมไปถึงรถบางคันถ้าเป็นรถแต่งคายไอเสียไม่ทันนี่โอ้โหท่อไอเสียแดงเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ดังนั้นเราจึงต้องทำการปรับตั้งวาล์วนะครับ ก่อนที่เราจะปรับตั้งวาล์วนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็ feeler gauge ผมยังไม่ได้ถือมานะครับเพื่อนๆก็ นะครับ ประแจเบอร์8เบอร์9นะครับเพื่อนๆแล้วก็ บล็อกกับก๊อกแจ็คเบอร์17นะครับเพื่อนๆนะครับเอานะครับ ในขั้นตอนการถอดนะครับไอ้น็อตตรงนี้นะครับ มีร่องรอยการถอดมาก่อนแล้วล่ะนะครับ ให้ใช้เงินเหรียญ5นะครับ เงินเหรียญ5เอาคีมคีบแล้วก็บิดนะครับ ห้ามใช้ไขควงเด้อน็อต2ตัวนี้นะครับเพื่อนๆ นะครับ ให้ใช้เงินเหรียญ5นะครับ ในการถอดนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการ หมุนเพื่อที่จะดู mark ก่อนนะครับเพื่อนๆในขั้นตอนที่เราจะปรับตั้งวาล์วนะครับ เครื่องยนต์มันหมุนมาด้านหน้านะครับ เราก็ต้องหมุนตามทิศทางเดิมนะครับเพื่อนๆ นะครับ ก็ ให้เพื่อนๆดูนะครับว่า วาล์ว ID มันเริ่มกดลงเมื่อไหร่นะครับ เราถึงจะไปดู mark นะครับเพื่อนๆนะครับ มุมนี้ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะครับอ่ะมุมนี้แล้วกัน นะครับเพื่อนๆอ่ะ อันนี้ ID เริ่มกดลงไปแล้วนะครับเพื่อนๆ ID เริ่มยกขึ้นมานะครับ พอ ID ยกขึ้นมาเราจะมาส่องตรงนี้นะครับ เราจะมาส่องรูนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ทีนี้ เราจะมาส่องนะครับ ผมไม่ได้เปิดไฟแฟลชขออนุญาตเปิดไฟแฟลชนะครับเพื่อนๆก็ นะครับให้เพื่อนๆดูนะครับเพื่อนทีนี้เราจะมาดู mark นะครับ ตรงไหนเป็น mark ที่จะใช้ในการปรับตั้งวาล์วนะครับเพื่อนๆนะครับ กล้องก็บังผมด้วยสิทำไงถึงจะมองเห็นล่ะ นะครับ mark ตัวไหนมาตัวนี้นะครับไม่ใช่ mark T นะดูดีๆนะครับเพื่อนๆตรงนี้ไม่ใช่ mark T นะครับเป็น mark H นะครับเพื่อนๆเป็นตัว H นะครับ ตัว H ก็คือตำแหน่งการจ่ายไฟจ่ายน้ำมันนั่นเองนะครับเพื่อนแล้วก็ต่อมาถึงจะเป็น ขีดเดียวนะครับ ขีดเดียวเห็นไหมข้างบนมันจะมีสามเหลี่ยมอยู่นิดนึงนะครับเพื่อนๆเอาขีดตรงนั้นแหละนะครับมาตรงกันกับสามเหลี่ยมนะครับเห็นไหม นะครับเพื่อนๆต้องมาอีกนิดนึงนะครับเพื่อนๆมันยังมายังไม่ถึงนะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับตรงแล้วนะครับเพื่อนอันนี้ก็คือ mark ตรงนะครับเพื่อน mark ขีดเดียวนะครับเพื่อนๆ mark ที่2นะครับมันจะเป็นขีดเดียว mark แรกไม่ใช่นะครับ mark H ไม่ใช่นะครับเราจะเอา mark L นะครับในการปรับตั้งวาล์วนะครับเพื่อน นะครับ นี่แหละนะครับทีนี้เราก็มาขยับดูวาล์วได้เลยนะครับเพื่อน นะครับว่าวาล์วมีระยะห่างไหมนะครับ โอ้โหไอเสียดังแป๊กๆเลย นะครับเพื่อนๆนะครับ ค่าที่เราจะใช้ในการปรับตั้งวาล์วของตระกูลยามาฮ่านะครับเพื่อนๆก็ตั้งเท่ากันกับมีโอก็ได้นะครับ 0.06 0.08 ก็ได้นะครับเพื่อนๆหรือจะตั้ง 0.05 0.08 ก็ได้นะครับเพราะว่า ค่าบวกลบของยามาฮ่าเขาให้ 0.04 อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆค่าบวกลบยามาฮ่าเขาให้ 0.04 อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเราตั้งห่างไว้นิดนึงนะครับ ID 06 นะครับ 0.06 ไอเสีย 0.08 ก็ได้นะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับผมก็เอา feeler มาแล้วนะครับขนาด 0.06 0.08 นะครับเพื่อนๆเอ้ยทำไมมันเงาอย่างเงี้ย นะครับนี่นะครับเพื่อนๆ 0.06 0.08 นะครับเพื่อนๆ ID ตั้งที่ 0.06 ไอเสียตั้งที่ 0.08 นะครับเพื่อนๆนะครับตอนนี้ผมว่า ID มันปกติแหละแต่ว่าผมว่าไอเสียมันห่างนะครับเพื่อนๆเพราะว่าดูจากเขม่าแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับก็ นี่นะครับ ID ก็ โอเคอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับ ID 0.06 ก็โอเคนะครับเพื่อนๆไอเสีย นะครับ 0.08 ไม่รู้จะโอหรือเปล่านะครับเพื่อนๆอ๋อมันก็ได้อยู่นี่ว่า หลวมไปนิดนึงนะครับต้องปรับไอเสียเข้าอีกนิดนึงนะครับเพื่อนๆในการปรับตั้งวาล์วก็นะครับยามาฮ่ามันจะเป็นเบอร์8นะครับถ้าเป็น Honda จะเป็นเบอร์9นะครับเพื่อนๆก็คลายน็อตเบอร์8ออกนะครับ คลายเบอร์8แล้วก็หมุนแกนกลางเข้าหรือออกแล้วก็ได้ค่ามาตรฐานที่เราต้องการแล้วก็ ให้เพื่อนๆทำการล็อกนะครับเพื่อนๆนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ นี่แหละนะครับวิธีการปรับตั้งวาล์วของรถตระกูลยามาฮ่านะครับไม่ว่าจะเป็นสปาร์ค ไล่มาตั้งแต่สปาร์คเฟสนั่นแหละสปาร์ค105นั่นแหละนะครับ เฟสเรนโบว์นะครับสปาร์ค X สปาร์ค Z สปาร์คนาโน X1 110นะครับเพื่อนๆตั้งเหมือนกันเลยนะครับเพราะว่าพื้นฐานเครื่องยนต์เป็นตัวเดียวกันนะครับเพื่อนๆ แต่นะครับไอ้สปาร์คนาโนกับสปาร์ค X นะครับ คาบูไม่เหมือนนะครับเพื่อนๆ สปาร์คนาโนด้วยกันนะครับยางปากคาบูก็ไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆยังมีอีกหลายๆอย่างที่ไม่เหมือนกันรวมไปถึง ชุดโซ่สเตอร์ด้วยนะครับเพื่อนๆอีกหลายอย่างเลยนะครับที่แตกต่างกันนะครับเพื่อนๆเอานะครับคลิปนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้สำหรับเทคนิคและก็วิธีการปรับตั้งวาล์วนะครับของ Yamaha นะครับเพื่อนๆ
ครับเพื่อนๆขอทิ้งท้ายสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆยามาฮ่าเครื่องยนต์105 ซีซีนะครับประกอบไปด้วยนะครับ ยามาฮ่าเฟส ยามาฮ่าเรนโบว์ยามาฮ่าสปาร์ค105นะครับเพื่อนๆ ต่อมาถึงจะมาทำการผลิตยามาฮ่าสปาร์ค110 ซีซีเริ่มตั้งแต่ยามาฮ่าสปาร์ค Z นะครับ สปาร์ค R สปาร์ค Z สปาร์ค X สปาร์ค RX สปาร์คนาโนนะครับเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับเพื่อนๆในตระกูล110 ซีซีแล้วก็มี Yamaha X1 อีกหนึ่งรุ่นนะครับเพื่อนๆการตั้งวาล์วก็ยังคงตั้งเหมือนกันพื้นฐานเครื่องยนต์เหมือนกันตัวเดียวกันคล้ายคลึงกันนะครับเพื่อนๆ